ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่าเคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับและน้องนุ่นดำดงครับเรียกได้ว่าหลังจากที่เป็นข่าวนะครับว่านักร้องนอเนี่ยเทงานไลฟ์สดนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็มีปัญหากันเยอะแยะมากมายครับแล้วก็เรียกได้ว่าทะเลาะกันเลยก็ว่าได้นะครับจนทางด้านเมื่อคืนนี้นะครับน้องนุ่นดำดงเนี่ยได้เอากระเช้านะครับไปไหว้แล้วก็กราบขอโทษทางด้านแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังหลังจากนั้นก็ได้มีการไลฟ์นะครับขายสินค้ากันไปในไลฟ์ของแม่เฟิร์นเมื่อวานนี้นะครับหลังจากนั้นครับทุกคนก็ถือได้ว่าทำเอานักข่าวเนี่ยงงไปตามๆกันเลยทีเดียวครับชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะการละครหรือเปล่านะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะครับเรียกกระแสหรือเปล่าใช่ไหมครับมีหลายคอมเมนต์หลายข้อความมากๆครับที่เข้าไปตอบว่าแม่เฟิร์นแล้วก็น้องนุ่นดำดงเมื่อคืนนี้นะครับแต่ทีเนี้ยแม่เฟิร์นก็มีหลักฐานนะครับในการแชทแล้วก็อบรมสั่งสอนนุ่นดำดงครับทุกคนเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่ายาวเหยียดกันเลยทีเดียวครับแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วน้องนุ่นดำดงเนี่ยเอากระเช้าไปไหว้แม่เฟิร์นก็ใจอ่อนนะครับทุกคนเนาะก็ชวนทานข้าวแล้วก็ได้มีการมานั่งพูดคุยกันหลังจากนั้นครับทุกคนทางด้านทีมงานแม่เฟิร์นเนี่ยก็ได้บอกให้น้องเนี่ยว่าต้องทำตัวใหม่นะกับการที่จะอยู่วงการนี้จะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับนะจะต้องวางคิวดีๆนะครับทุกคนวางคิวให้แบบเอาที่น้องไหวนะครับก็พูดไปถึงทางด้านผู้จัดการน้องนุ่นดำดงนะทุกคนเพราะว่าถ้าเทงานแบบนี้โอ้โห สิ่งที่เสียเลยก็คือตัวของน้องนุ่นดำดงเองนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนต้องบอกว่าการจะอยู่ในวงการนี้เนาะคิวเนี่ยต้องเอาให้แม่นเลยแล้วก็การวางตัวเนี่ยต้องเอาให้ดีเลยนะครับทุกคนเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากๆตอนแรกนะครับนุ่นดำดงเนี่ยจะคืนสัญญาให้กับแม่เฟิร์นนะครับจะคืนสัญญาให้กับแม่เฟิร์นบอกว่าหนูทนกระแสดราม่าไม่ไหวแล้วตอนแรกหนูพยายามจะลุกนะครับแต่พอลุกมาอีกทีนึงเนี่ยก็เจอกระแสดราม่าอีกนะครับซึ่งนุ่นดำดงเนี่ยก็เหมือนกับว่า ไม่พอใจในทางด้านแม่เฟิร์นที่ออกมาโพสต์แฉตัวเองนะครับในตอนนั้นก็เลยแบบว่าจะคืนสัญญาแต่ทีเนี้ยพอแม่เฟิร์นเนี่ยได้มีการอบรมแล้วและแม่เฟิร์นบอกว่าไปเจอกันที่ศาลเลยถ้าจะคืนสัญญานะครับเพราะว่าหนูทำผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแม่เฟิร์นก็บอกว่าไปเจอกันที่ศาลทีเนี้ยก็ได้มีการพิมพ์นะครับไลน์คุยกันแบบยาวเหยียดกันเลยทีเดียวก็มีการอบรมสั่งสอนกันว่าการที่จะอยู่วงการบันเทิงนี้เนี่ยต้องวางตัวยังไงจะมาทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าค่าจ้างของน้องนุ่นดำดงเนี่ยก็เสียไปแล้วสองล้าน จ้างน้องเนี่ยไม่ใช่น้อยกันเลยทีเดียวโอ้โหทุกคนเราเพิ่งรู้นะว่าการจ้างของ นุ่นดำดงเนี่ยเยอะเหมือนกันนะสองล้านบาทนะทุกคนแต่น้องนุ่นเนี่ยก็คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะคืนสัญญาเพราะว่าตัวเองเนี่ยรับไม่ได้เนาะที่แม่เฟิร์นเนี่ยออกมาโพสต์แฉแบบนี้ทีเนี้ยทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าการที่แม่เฟิร์นเนี่ยออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ยเขาก็ที่สุดแล้วเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยเขาตามหาน้องนุ่นไม่เจอเลย ติดตามติดต่อทุกช่องทางก็ไม่เจอแม้กระทั่งผู้จัดการเองก็ไม่เจอนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยวิมคิดว่าน่าจะเป็นคิวผิดพลาดนะครับเป็นคิวผิดพลาดมากกว่าจนแม่เฟิร์นเนี่ยได้ ส่งสคริปต์การขอโทษไปให้นะครับก็กลายเป็นเรื่องราวประเด็นต่างๆมากมายจนสู่นะครับทางด้านเมื่อคืนนี้แหละนะฮะที่นุ่นดำดงเนี่ยได้มีการเข้าไปเคลียร์ใจกับแม่เฟิร์นอ่ะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่แม่เฟิร์นกับนุ่นเนี่ยได้มีการเคลียร์ใจกันเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนนะก็มีทางด้านแม่น้ำหนึ่งเนี่ยรวมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ
ถือว่าเป็นการเหรอโอเค ไม่ได้มีการในติดค้างเนอะพี่เฟิร์นเนาะ
ไม่ติด ฉันไม่เคยติด ไม่ไม่ไม่ติดค้างเพราะว่าก่อนก่อนที่จะมานะด่ากันด่าเสร็จปุ๊บฉันถามกินข้าวกับอะไร
อ่า ไม่ติดค้างนะคะ ใช่ด่าเสร็จอากอดกันนะคะ
แล้วแล้วยายนุ่นก็ฮะ ยายนุ่นก็ฮะ
ตามใจเจตามใจพี่เฟิร์นเลยจ้า
เออยายนุ่นฮะด่ากูเสร็จถามกูกินข้าวกับอะไร
อืม
คนที่หนูควรขอบคุณมากที่สุดคือน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยเพราะว่านี่ก็พลอยไม่ได้นอน
อืม
ไม่ได้นอน
เพราะว่าน้ำหนึ่งห่วงเธอ
ไม่ได้นอนเลย
จะบอกว่านางคือหนังหน้าไฟให้เธอสุดๆนะ
มาก และคนที่ฉันเกรงใจก็คือน้ำหนึ่ง
อ่า
อืม
นางคือหนังหน้าไฟเลย
ใช
นางบอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
่ ใช่นางน่ารักมาก
นางมาเนี่ย
จริงๆอะสำหรับหนูอะหนูก็บอกว่าถามว่ารักอะหนูรักหนูรักหนูรักน้อง
อืม
แต่ว่า
อืม
ในมุมของหนูอะคืออะไรที่ที่หนูอยากให้น้องอยู่ในจุดที่ผิดพลาดแล้วคนตักเตือนได้บอกได้
อ่า อืม
มากกว่า เราก็จะบอกเขาแบบเนี้ยตลอด อย่าแบบ อย่า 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 อย่าเสพแต่คนรัก
อ่ะถูกต้อง
เพราะอย่าอย่าอย่าลืมนะ
หนูต้องเปิดแล้วรับฟังลูก
คือคอมเมนต์อะเวลาที่เราอยู่บนโซเชียลมันจะมีคอมเมนต์สองด้าน
ถูกต้อง
รัก
รักและไม่รักอืม
และรักไม่รัก แต่บางคนที่เขาที่เขาเม้นติอะบางครั้งอะเขาไม่ได้ติจากการที่ว่าเขาไม่ชอบ หรือเขาไม่พอใจหรืออะไร
อืม
แต่มันเกิดมันติติจากการที่เขาแบบ อยากให้เราแก้ไขปรับปรุงตัวไหม
อืม
อยากให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าโอ้ชอบฟิลเตอร์ด้วย <laughs> นั่นแหละ ก็เลยก็เลยแบบ อยากให้น้องอ่ะ คือเราหนูว่าอยู่ในจุดที่เคยมั่นมาก มั่นแบบ มั่นแบบเบอร์แรง แล้วความมั่นอกมั่นใจของเราอ่ะบางครั้งอ่ะมันเป็น
อืม มันก็ทำร้าย
มันเป็น มันเป็นมีด เป็นดาบที่แทงตัวเราเองอะแหละ
อืม
เพราะว่าพอเรามั่นใจมากๆอ่ะ มันก็เลยทำให้
นะครับเนาะกับการอยู่ในวงการนี้นะครับทุกคนมันจะมั่นใจเหมือนแม่น้ำหนึ่งบอกก็แหละจะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เราก็ต้อง เป็นคนอื่นบ้างโดยที่ไม่ต้องเป็นตัวเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่อิ่มเคยพูดไปเสมอนะว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยทำยังไงให้คนรักทำยังไงให้คนเมตตานะครับแล้วก็ทำยังไงวางตัวไม่ให้เกิดเป็นภัยกับตัวเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วต้องดูดีๆโดยเฉพาะเนี่ยเนี่ยผู้จัดการน้องนุ่นดำดงเนี่ยต้องดูดีๆเลยในเรื่องของคิวต่างๆว่าน้องเนี่ยไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนหลากหลายเรื่องราวนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะซึ่งอิ่มข่าวกระแสก็ อ่าได้ดูข่าวเมื่อวานนี้ก็แอบงงนะว่าเออเขาดีกันเร็วมากๆเลยแต่ทีเนี้ยเนาะทุกคนด้วยความที่เขาเคยทำงานร่วมกันมาแล้วก็ทางด้านแม่เฟิร์นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับน้องนะครับไม่ได้มีอะไรติดค้างนะครับไม่ได้แบบว่าจะเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอผิดแล้วเนี่ยเหมือนเด็กทำผิดเหมือนลูกทำผิดนะครับทุกคนเราก็ต้องด่าก็ต้องบ่นนะครับก็ต้องแบบเออไปเจอกันที่ศาลเลยอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอนุ่นสำนึกผิด นะครับแล้วเราก็รู้ว่าตัวเองผิดแล้วรู้จักมาขอโทษเอากระเช้ามาขอโทษเนี่ยทางด้านแม่เฟิร์นเขาก็ไม่ได้ใจร้ายนะแล้วทางด้านแม่เฟิร์นเขาก็บอกด้วยว่า เกรงใจแม่น้ำหนึ่งด้วยนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสจากสังคมมาทุกคนมีได้ไม่บ่อยนะต้องบอกแบบนี้นะครับมีมีมีได้ไม่บ่อย นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้อง โอ้โหก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าก็ต้องเอ่อมีการเขาเรียกว่าปรับตัวเนาะปรับตัวเองให้ดีขึ้น นะครับเพราะว่าสังคมเขาไม่ได้ให้โอกาสบ่อยๆนะพอผิดซ้ำซากผิดบ่อยๆแล้วเนี่ยสังคมถ้าเขาแบนเลยเขาไม่ support ผลงานเลยเนี่ย อันนั้นก็หนักนะครับอันนั้นก็หนักเลยเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสนะสำหรับน้องนุ่นเนาะเคยเจอน้องตัวจริงน้องก็น่ารักนะครับทุกคนเนาะก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ เหวี่ยงหรือว่าอะไรนะครับน้องก็น่ารักของน้องนะครับทุกคน นะ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านน้องนุ่นดำดงแล้วก็แม่เฟิร์นด้วยกันแล้วกันนะครับหลายคนบอกว่าอ่ะเป็นกำลังใจเนาะให้กับทางด้านแม่เฟิร์น เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ อุ้มอิ้มฝากติดตามอุ้มอิ้มด้วยนะเดินทางไปบ้านแพงนะครับไปบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรักทุกคนครับ